รับรายได้ผ่าน EWallet ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนค้าขายออนไลน์ แล้วคุณจำเป็นต้องรับรายได้ผ่าน EWallet ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายใน Shopee ใน Lazada ซึ่งร้านค้าต่างๆจะมี EWallet ของตัวเองหนึ่งครั้งที่มีการโอนยอดเข้านะคะ ถือว่าเป็นรายรับที่เข้ามาใน EWallet ของคุณ ถ้ารายรับอะค่ะที่รับเข้ามาผ่าน EWallet ทั้งปีอะค่ะเกิน 3,000 ครั้งขึ้นไป ไม่ดูจำนวนเงิน ข้อมูลนั้นก็จะถูกนำส่งกรมสรรพากร แต่ถ้าไม่ถึง 3,000 ครั้ง ถือว่ารอดไหม ก็อยากจะบอกว่าต้องมาดูก่อนว่าถึงไม่ถึง 3,000 ครั้งอะค่ะแต่ถ้ามันรวมๆกันแล้วอะถึง 400 ครั้ง และยอดในฝั่งขารับของ EWallet นะคะ เกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็จะถูกนำส่งกรมสรรพากรด้วยเช่นกัน สมมุตินะคะ ร้าน A เนี่ยขายของ แล้วปรากฏว่าทั้งปีค่ะที่ผ่านมาในการรับรายได้เข้ามาใน EWallet เนี่ยตั้งแต่ตอนปี 63 นะคะ มากถึง 555 ครั้ง แล้วยอดรวมนะคะ อาจจะเพียงแค่1.9 ล้าน แบบนี้นะคะ ข้อมูลของร้าน A อะค่ะก็รอดไม่ถูกส่ง ขณะที่อะค่ะร้าน B ก็ขายของเหมือนกัน แล้วปรากฏว่าเงินรายรับอะค่ะที่เข้าผ่าน EWallet อะค่ะทั้งปีได้มากถึง 650 ครั้ง ยอดรายรับนะคะของร้าน B อะค่ะอยู่ที่ 5 ล้านบาท แบบนี้นะคะ ร้าน B ไม่รอด ข้อมูลใน EWallet จะถูกนำส่งกรมสรรพากรด้วยเช่นกัน ซึ่งขายในปี 63 เหมือนกัน ซึ่งข้อมูลปี 63อะค่ะของร้าน B เนี่ยค่ะจะถูกนำส่งตอนมีนา 64 แล้วจะเก็บเข้าสู่ระบบนะคะมากถึง 10 ปี คือข้อมูลนะคะที่รับรายได้ 5 ล้านนะคะจะอยู่ในระบบนะคะถึงปี 2573 เพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้ค่ะเพื่อนๆเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่เป็นร้านค้าที่รับรายได้ผ่าน EWallet นะคะคุณต้องกลับไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะยอดข้อมูลในการรับรายได้ของคุณถูกนำส่งกรมสรรพากรไปบ้างแล้วยังค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ SI Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ